ถ้าพ่อแม่ยังหิวโหยยังไม่อิ่มท้องยังไม่ต้องไปใส่บาตรถ้าพ่อแม่ยังใส่เสื้อผ้าเก่าๆใส่เสื้อผ้าขาดๆอย่าเพิ่งคิดไปถวายพระไตร ทำบุญกับพระอรหันต์ในบ้านให้ได้ก่อนให้อิ่มกายให้สบายใจก่อนแล้วค่อยไปทำบุญกับพระสงฆ์องค์เณรก็ไม่สาย อานิสงส์แห่งความกตัญญูจะนำชีวิตเราไปให้เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งได้แน่นอนแต่ถ้ากับพระอรหันต์ในบ้านให้ลมหายใจเรามาเลี้ยงเราให้เติบใหญ่มายังทำให้สุขกายสบายใจไม่ได้แล้วจะไปคาดหวังพึ่งบุญบารมีกับพระธรรมดาสามัญชนทั่วไปผมว่ามันไม่สอดคล้องอันนี้มันไม่ make sense สำหรับผมนะนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมคนเดียว แต่ถ้าใครคิดนอกจากนี้จะด่าผมก็ไม่ว่ากันแต่สำหรับผมคิดว่าบุญบารมีไม่มีทางเกิดขึ้นหากเราปล่อยให้บุพการีหิวโหยแต่ไปเลี้ยงดูคนอื่นให้อิ่มหนำสำราญบุญแบบนี้ทำได้ง่ายที่สุดไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องสวดมนต์บ่นคาถาทำได้เลยและทำได้ทุกๆวัน ใครที่ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ก็เลี้ยงด้วยอาหารใจเลี้ยงด้วยใจโทรหาบอกรักบอกคิดถึงให้ความรักความคิดถึงให้ความอบอุ่นหาโอกาสไปหาโอนเงินไปให้ พูดคุยรับฟังปัญหาให้ท่านรู้สึกว่าเรายังมีท่านอยู่ในหัวใจยังรำลึกนึกถึงบุญคุณของท่านอยู่ตลอดเวลาทำแบบนี้ได้บุญอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงทำยังไงก็ขึ้นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้แน่นอนย้ำนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมและพบกับผมเก่งกฤษศิลป์ในคลิปหน้าขอบคุณครับ